ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Toyota New Fortuner ตัว Legender นะครับผม 2.4V นะครับขับ 2 2WD ปี 2022 เลยนะครับเลขไมล์ขับใช้งานนะครับผมไปเพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น Minor Change เรียบร้อยแล้วได้เป็นตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวามาพร้อมกับเป็นตัวไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารไฟ Ambient Light เรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้หลังคาสีดำ Black Top นะครับผมส่วนราคานะครับผมจัดให้พิเศษสุดเลยสำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะฮะคันนี้ถือว่าราคาจับต้องได้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับเขามาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวโคมไฟหน้านะครับเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟ double projector นะครับมีโคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ถึง 2 ดวงตัดไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วลงมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแบบ LED นะครับแล้วก็ตัดไฟ Daylight ด้านล่างแบบไฟมีเป็นตัวไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 20 ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับเป็นลาย Legender นะครับผมแล้วก็ตัวกันศาสตร์ครับติดออกศูนย์ออกโรงงานให้ 4 บานแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวหลังคาสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศาครับมีเป็นตัวกล้องมองด้านข้างตรงกระจกข้างให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานเลยนะครับเจ้าของเก่าใส่เป็นตัวฝาครอบนะครับกันริ้วรอยเปิดให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ด้านภายในมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดสลับขีบกับสีแดงหล่อๆแบบนี้นะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมปรับได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บานนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ ตัว Parking Sensor Mode ตัว Click Sensor นะครับผมแล้วก็ตัวเปิดปิดฝาท้ายนะครับเป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารเลยนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction ด้านบนคาดลายไม้สีดำนะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างนะหุ้มหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับตัวระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปเพียง 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอครับ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานขนาดใหญ่นะครับผมออกโรงงานเลยออกศูนย์เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับ Wireless Charger รองรับการชาร์จไร้สายเรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลตรงกลางเป็นคอนโซลสีดำนะครับผมเกียร์ออโต้แบบระบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็ตัว Eco Mode และ Power Mode นะครับตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้นะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็ถือว่าเป็นตัว SUV PPV นะฮะยอดฮิตรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับยอดฮิตติดตลาดตลอดกาลเลยนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับผมแล้วก็ตัวหลังคาครับเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ ที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง control แรงลมแอร์ได้เลยนะฮะ power outlet ด้านล่างครับ2รู2หัวแล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะบอกได้เลยว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาครับเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้ทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งล้างสีอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็รีบถ่ายรูปลงบริษัทเลยนะครับเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งนะฮะตัวดิสเบรก4ล้อนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายนะครับแบบ Full LED Light Guiding นะครับผมไฟเลี้ยวแบบวิ่ง Sequential นะฮะเดี๋ยวมดจะกดโชว์ให้ดูนะครับผม จะประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวรุ่น Legender นะครับ เบาะแถวที่3นะครับก็สามารถพับเก็บขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับหรือว่าพับลงมาได้บรรจุผู้โดยสารได้ไม่เกิน7ที่นั่งครับตัวรถเดิมๆครับโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับหัวน็อตนะไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ จะประมาณนี้เลยนะครับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่ครับเป็นตัว Fortuner นะฮะ Legender ครับคันนี้ 2.4V 2WD ขับ 2 นะครับรถปี 22 ตัว Minor Change MNC เรียบร้อยแล้วนะครับได้ตัวปรับแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมรีบนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาจองรถกับมดกันมาก่อนกันได้เลยไม่ว่าจะซื้อเงินสดครับหรือว่าจัดไฟแนนซ์ครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยเข้ามาดูรถมาชมรถกันก่อนหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ครับทักมาปรึกษาสอบถามนะครับเบื้องต้นครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของบุคคลนั้นๆนะครับเพิ่มเติมนะผมได้เลยโทรติดต่อมาหากับมดได้เลยครับที่เบอร์098ครับ490ครับ2739ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์098ครับ490นะครับ2739นะครับยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมคลิกติดต่อมาหากับมดได้หรือว่าโทรเบอร์มาหาติดต่อกับมดโดยตรงได้เลยครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ